สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนคำนามกัน คำนามในภาษานอร์เวย์หรือ substantiv คำนามเอาไว้เรียกคนสัตว์สิ่งของ ทั้งเป็นแบบรูปธรรมและนามธรรม สถานที่ รวมทั้งสิ่งต่างๆ ตัวอย่างเช่น เอวา อูละ เอวาและอูลานะคะ เป็นชื่อคน Bord เป็นชื่อสิ่งของ Norge เป็นชื่อประเทศ คำนามนั้นแบ่งออกด้วยกันเป็นสามเพศ คือ Hankjønn เพศชาย Hunkjønn เพศหญิง และ Intetkjønn ไร้เพศ หน้าคำนามนั้นเรายังต้องใส่ en ei et สามคำนี้นะคะ เรียกว่า article คือคำนำหน้านาม ตัวอย่างเช่น en stol en kopp ei jente ei kake et vindu et bord คำนามเพศหญิงมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือ สามารถนำคำนำหน้านามเพศชายมาใช้ร่วมด้วยนะคะ เช่นเราจะบอกว่าเด็กผู้หญิงหนึ่งคน เราพูดว่า ei jente ซึ่งทั้ง ei jente หรือว่า en jente นะคะ ทั้งสองคำก็แปลว่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง หรือเด็กผู้หญิงหนึ่งคนทั้งคู่ เรามาลองดูตัวอย่างอื่นด้วยกันนะคะ Ei dame en dame ei uke en uke ei kake en kake ภาษานอร์เวย์นั้น เราไม่สามารถรู้ได้ว่าคำนามที่เราเห็นนั้น เป็นคำนามเพศไหน เพราะว่าไม่ได้มีกฎเกี่ยวกับการมองเพศของคำนามนะนะคะ ดังนั้นคำแนะนำก็คือ ให้หมั่นจดจำนะคะว่าคำนามนั้นเป็นคำนามเพศไหนและใส่คำนำหน้าให้ถูกต้อง คลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ